สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ วันนี้วันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามาตามต่อภาคเศรษฐกิจของสงครามที่กำลังกลายเป็นหนึ่งในเครื่องมือกดดันทางยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่สุดของยุโรปต่อรัสเซีย และเป็นเส้นเลือดทางการเงินที่ยูเครนจำเป็นต้องพึ่งพา เพื่อประคองประเทศให้เดินต่อได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ครับ ประเด็นหลักวันนี้มาจากรายงานของ Reuters ที่ระบุว่าสหภาพยุโรปหรือ EU กำลังจะขยับมาตรการแช่แข็งทรัพย์สินธนาคารกลางรัสเซียที่ถูกอายัดอยู่ในยุโรป แบบไม่มีกำหนด หรือกล่าวง่ายๆ คือแช่แข็งยาวไปจนกว่าจะไม่จำเป็นต้องแช่แข็งอีกต่อไป ซึ่งเป้าหมายสำคัญไม่ใช่แค่การลงโทษเชิงสัญลักษณ์ แต่เป็นการเอาทรัพย์สินที่อายัดไว้มาใช้เป็นฐาน เพื่อปลดล็อกเงินกู้ก้อนใหญ่ให้ยูเครนในช่วง สอง ปีข้างหน้า และตัดความเสี่ยงที่ประเทศสมาชิกบางประเทศจะใช้สิทธิ์คัดค้าน จนทำให้ต้องคืนเงินกลับไปรัสเซียครับ รายละเอียดข่าวนี้สำคัญมาก เพราะมันเชื่อมกับคำถามที่ผู้ชมจำนวนมากสงสัยว่า ยูเครนจะเอาเงินจากไหนมาสู้ต่อ และยุโรปจะจ่ายไหวจริงหรือ โดย Reuters ระบุว่า EU ต้องการตรึงทรัพย์สินอธิปไตยของรัสเซียไว้ราว สองแสนหนึ่งหมื่น ล้านยูโร ที่ถูกอายัดอยู่ในยุโรปหลังรัสเซียบุกยูเครนในปี สองพันยี่สิบสอง และพยายามทำให้การตรึงนี้ไม่ต้องต่ออายุทุก หก เดือนเหมือนที่ผ่านมา เพราะระบบเดิมต้องอาศัยการต่ออายุมาตรการคว่ำบาตรเป็นรอบๆ ซึ่งเปิดช่องให้ประเทศที่มีท่าทีสัมพันธ์กับมอสโกดีกว่าประเทศอื่น เช่นฮังการีและสโลวาเกีย สามารถปฏิเสธการต่ออายุในอนาคตได้ หากเกิดเหตุการณ์แบบนั้นจริง ผลลัพธ์อาจร้ายแรงมาก คือ EU อาจถูกบีบให้ต้องปลดล็อกและคืนทรัพย์สินกลับไปรัสเซียครับ ดังนั้นวันนี้สิ่งที่ยุโรปกำลังทำคือ ตัดประตูความเสี่ยงนั้นทิ้ง ด้วยการหาช่องทางทางกฎหมาย และกลไกการโหวตแบบเสียงข้างมากตามคุณสมบัติ หรือ Qualified Majority Vote ซึ่งไม่ต้องใช้ฉันทามติ ยี่สิบเจ็ด ประเทศเหมือนบางมาตรการ และจะทำให้ฮังการีหรือสโลวาเกีย ยับยั้งคนเดียวไม่ได้ นี่คือหัวใจเชิงการเมืองของข่าวครับ และทำไมต้องทำให้แช่แข็งแบบไม่มีกำหนดในตอนนี้ คำตอบอยู่ที่แผนงานเงินก้อนใหญ่ที่ Reuters เรียกว่าเงินกู้เพื่อการชดใช้ความเสียหาย หรือ Reparations Loan สำหรับยูเครน ที่ EU ต้องการใช้ทรัพย์สินรัสเซียที่อายัดไว้เป็นหลักประกัน เพื่อให้สามารถปล่อยเงินกู้ได้สูงสุดราว หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน ล้านยูโร เพื่อใช้เป็นงบประมาณทั้งด้านทหาร และพลเรือนในปี สองพันยี่สิบหก และ สองพันยี่สิบเจ็ด ครับ
จุดที่ทำให้เรื่องนี้เป็นเกมใหญ่ คือโครงสร้างการคืนเงินกู้ Reuters ระบุว่าเงินก้อนนี้จะถูกออกแบบให้ยูเครน จะคืนก็ต่อเมื่อรัสเซียจ่ายค่าชดใช้ความเสียหายสงครามให้ยูเครนเท่านั้น ทำให้ในทางปฏิบัติ เงินกู้นี้มีลักษณะเกือบเหมือนเงินให้เปล่า เพราะมันเป็นการเบิกเงินล่วงหน้าจากค่าปฏิกรรมสงครามในอนาคตที่ยังไม่เกิดขึ้นจริงครับ ตรงนี้เองที่ยุโรปพยายามเดินบนเส้นบางๆ ระหว่าง ไม่ยึดทรัพย์สินรัสเซียโดยตรง กับต้องเอาทรัพย์สินนั้นมาใช้ประโยชน์ให้ยูเครนได้ เพราะประเด็นกฎหมายระหว่างประเทศ และหลักเอกสิทธิ์ของรัฐ หรืออธิปไตยของทรัพย์สินรัฐ เป็นข้อถกเถียงหนัก และฝั่งรัสเซียก็ออกมาตอบโต้ทันทีว่า กลไกการใช้ทรัพย์สินธนาคารกลางรัสเซียทั้งทางตรงหรือทางอ้อมนั้น เป็นสิ่งผิดกฎหมายระหว่างประเทศ และขัดหลัก sovereign immunity โดยธนาคารกลางรัสเซียประกาศชัดว่า สงวนสิทธิ์ใช้ทุกช่องทางเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของตนครับ นอกจากการโต้แย้งเชิงหลักการแล้ว รัสเซียยังขยับเชิงปฏิบัติด้วย
รอยเตอร์สรายงานว่าธนาคารกลางรัสเซีย ระบุว่ากำลังฟ้องร้อง Euroclear ซึ่งเป็นสถาบันรับฝากหลักทรัพย์ศูนย์กลางในบรัสเซลส์ และเป็นที่เก็บทรัพย์สินส่วนใหญ่ของรัสเซียที่ถูกอายัดในยุโรปครับ ฝั่งนักกฎหมายรัสเซียที่รอยเตอร์สอ้างถือ ยังประเมินว่าคดีในศาลรัสเซียอาจมีนัยยะเชิงสัญลักษณ์ และการบังคับคดีในยุโรปทำได้ยาก แต่ก็สะท้อนว่ามอสโกอาจมองหาช่องทางไปยึด หรือเล่นงานทรัพย์สินของบริษัท หรือเอกชนยุโรป ที่ยังอยู่ในเขตอำนาจศาลรัสเซีย หรือประเทศที่เป็นมิตรครับ และนี่คือจุดที่ผู้ชมควรจับตาเพราะข่าววันนี้ไม่ได้มีแค่คำว่าอายัดหรือแช่แข็ง แต่มีชั้นของการต่อรองภายในยุโรปเอง รอยเตอร์สระบุว่ามาตรการแช่แข็งแบบไม่มีกำหนดนี้ ถูกมองเป็นกุญแจเพื่อโน้มน้าวเบลเยียม ให้ยอมเดินหน้าแผนเงินกู้ เพราะเบลเยียมเป็นที่ตั้งของ Euroclear และเป็นประเทศที่ต้องแบกรับความเสี่ยงทางกฎหมาย และความเสี่ยงจากการถูกตอบโต้มากกว่าประเทศอื่น ๆ ถ้ารัสเซียชนะคดี หรือถ้าต้องมีการคืนเงินบางส่วน เบลเยียมไม่ต้องการถูกทิ้งให้รับภาระคนเดียวครับ รอยเตอร์สรายงานคำพูดของวาลดิส ดอมบรอฟสกิส กรรมการเศรษฐกิจของยุโรป ที่ยืนยันว่าคณะกรรมการยุโรปพร้อมจะใส่หลักประกัน หรือการันตีสเพื่อคุ้มครองทั้งเบลเยียม และสถาบันการเงินที่เกี่ยวข้อง และยังเปิดกว้างที่จะปรับรายละเอียด เพื่อรับข้อกังวลของเบลเยียมเพิ่มเติม โดยประเด็นชัดๆ ที่เบลเยียมต้องการคือ ให้ประเทศสมาชิกอื่น ๆ รับประกันว่าจะแบ่งภาระทางการเงิน หากเกิดค่าเสียหายจากการดำเนินคดีของรัสเซียต่อ Euroclear ครับ ตรงนี้ทำให้เราเห็นว่าสงครามในศตวรรษนี้ ไม่ได้สู้กันแค่ในสนามรบ แต่สู้กันในสถาบันการเงิน ในศาลและในโต๊ะประชุมของพันธมิตรด้วย เพราะถ้าพันธมิตรแตกแถวเมื่อไหร่ ความสามารถในการประคองยูเครนก็สะเทือนทันที
และ Reuters ก็ให้รายละเอียดที่น่าสนใจว่า ยูเครนจะเริ่มต้องการเงินจาก EU ตั้งแต่ไตรมาส สอง ของปี สองพันยี่สิบหก และในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบหก EU ก็ได้คุยกับประเทศกลุ่ม จี เจ็ด อื่น ๆ อย่างสหรัฐ แคนาดา ญี่ปุ่น และสหราชอาณาจักร เพื่อเร่งจ่าย หรือ front load ความช่วยเหลือในไตรมาสหนึ่งให้ยูเครนก่อนด้วย ซึ่งสะท้อนว่าฝั่งตะวันตกกำลังวางแผนกระแสเงินสดล่วงหน้าเป็นไตรมาส ไม่ใช่คิดแบบปีต่อปีแล้วครับ ทีนี้คำถามสำคัญคือ EU จะทำอย่างไรให้ แช่แข็งแบบไม่มีกำหนดเกิดขึ้นได้จริง เพราะปกติเรื่องคว่ำบาตรจำนวนมากต้องใช้มติเอกฉันท์และนี่เป็นเหตุผลที่ Reuters ชี้ว่า คณะกรรมการยุโรปเสนอใช้บทบัญญัติในสนธิสัญญา EU คือ Article หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ซึ่งเปิดทางให้ประเทศสมาชิกใช้มาตรการที่เห็นว่าจำเป็น เพื่อรับมือสถานการณ์เศรษฐกิจที่ยากลำบากได้ โดยใช้การโหวตแบบ Qualified Majority และตัดความเสี่ยงการวีโต้จากประเทศที่ไม่เห็นด้วยครับ ตามรายงาน Reuters เมื่อใช้ Article หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มาตรการจะถูกทบทวนเป็นรายปี แต่หลักการคือ เงินจะยังคงถูกตรึงไว้ตราบเท่าที่ EU ยังมองว่ายังมีภัยคุกคามโดยฉับพลันต่อผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจของสหภาพ หรือกล่าวให้เข้าใจง่ายคือ ตราบใดที่สงครามและความเสี่ยงความมั่นคง ยังทำให้เศรษฐกิจยุโรปเสี่ยงเสียหาย ก็ยังมีเหตุผลที่จะตรึงทรัพย์สินไว้นั่นเองครับ ในแง่การเมืองภายใน EU วันนี้ฮังการีเป็นตัวแปรที่ถูกพูดถึงมาก Reuters ยกคำพูดของนายกรัฐมนตรีวิกตอร์ ออร์บาน ที่วิจารณ์ว่าการตัดสินใจแช่แข็งทรัพย์สินแบบไม่มีกำหนด โดยใช้ Qualified Majority จะทำลายความเป็นรัฐนิติรัฐของสหภาพ และฮังการีจะทำทุกทางเพื่อฟื้นฟูสภาพที่ถูกต้องตามกฎหมาย ซึ่งเป็นสัญญาณชัดว่าต่อให้ผ่านมติได้ ก็จะมีการต่อสู้ในเชิงกฎหมายและการเมืองตามมาครับ
ส่วนเยอรมนี Reuters ระบุว่าเห็นว่าไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากแผนเงินกู้นี้ และมีแหล่งข่าวการทูตยุโรประบุว่า เยอรมนีอาจให้หลักประกันได้ถึง ห้าหมื่น ล้านยูโรจากยอดรวมทั้งหมด ซึ่งสะท้อนว่าประเทศแกนหลักของยุโรปต้องการทำให้โครงสร้างนี้เชื่อถือได้ในสายตาตลาดการเงิน และในสายตาประเทศสมาชิกที่กังวลอย่างเบลเยียมครับ แล้วไทม์ไลน์เป็นอย่างไร Reuters ระบุว่าขั้นแรก EU ตั้งเป้าจะตกลงหลักการตรึงทรัพย์สิน สองแสนหนึ่งหมื่น ล้านยูโรให้ได้ในวันศุกร์ และเป้าหมายหนึ่งถูกอ้างถึงเป็นเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกา จี เอ็ม ที ในวันเดียวกัน จากนั้นผู้นำ EU หรือ European Council จะประชุมกันวันที่ สิบแปด ธันวาคม เพื่อสรุปรายละเอียดของเงินกู้ และเคลียร์ปัญหาค้างคา โดยเฉพาะเรื่องหลักประกันให้เบลเยียม และการกันความเสี่ยงหากมอสโกเดินเกมฟ้องร้องจนเกิดค่าใช้จ่ายจริงครับ ทีนี้เราต้องทำความเข้าใจว่าเงิน สองแสนหนึ่งหมื่น ล้านยูโรนี้คืออะไร มันไม่ใช่เงินสดก้อนเดียวที่ย้ายมือได้ทันที แต่มันคือทรัพย์สินของธนาคารกลางรัสเซียที่ถูกทำให้ใช้ไม่ได้ หรือ immobilize อยู่ในระบบการเงินยุโรป โดยส่วนใหญ่เก็บไว้ผ่าน Euroclear ซึ่งเป็นโครงสร้างพื้นฐานตลาดทุนระดับโลก เมื่อ EU พูดว่าจะแช่แข็งแบบไม่มีกำหนด เขาหมายถึงจะทำให้มั่นใจว่าทรัพย์สินนี้จะยังอยู่ภายใต้การควบคุมของยุโรป เพื่อใช้เป็นแรงต่อรองในอนาคต Reuters ระบุด้วยว่านักการทูตยุโรปมองว่าจำเป็นต้องทำให้ทรัพย์สินก้อนนี้ยังอยู่กับยุโรป เพื่อให้ยุโรปมีอำนาจต่อรองในกระบวนการสันติภาพ และเพื่อป้องกันไม่ให้รัสเซีย หรือแม้แต่สหรัฐใช้ทรัพย์สินนี้เป็นไพ่ในทางที่ยุโรปควบคุมไม่ได้ครับ ถ้าถามว่าทำไมต้องระวังถึงขั้นไม่ให้สหรัฐใช้เป็นไพ่ นี่สะท้อนความจริงทางภูมิรัฐศาสตร์ว่า การเจรจาสันติภาพอาจเกิดได้หลายรูปแบบ และผู้เล่นหลักอาจมีวาระต่างกัน ยุโรปซึ่งอยู่ใกล้สนามรบที่สุด ต้องการให้ยูเครนไม่ล้มทางการเงิน เพราะถ้ายูเครนขาดเงินจ่ายงบประมาณรัฐ ขาดเงินซ่อมโครงสร้างพื้นฐาน ขาดเงินจ่ายเงินเดือน ขาดเงินจัดซื้อด้านความมั่นคง ผลจะไหลย้อนกลับมายุโรปทั้งเรื่องผู้ลี้ภัย ความเสี่ยงชายแดน และความผันผวนเศรษฐกิจ
ดังนั้นการวางระบบการเงินระยะยาวจึงถูกอธิบายว่าเป็นเรื่องความมั่นคงของยุโรปเอง ไม่ใช่แค่ช่วยยูเครนด้วยใจครับ และอีกมุมหนึ่งที่คนฟังควรรู้คือเหตุผลที่ยุโรปยืนยันว่า กลไกนี้ไม่ใช่การยึดทรัพย์ EU บอกว่าระบบนี้เป็นเงินกู้ ไม่ใช่การยึดเงินไปให้ยูเครนแบบถาวร แม้ในเชิงผลลัพธ์จะดูคล้ายเงินให้เปล่า เพราะยูเครนจะคืนก็ต่อเมื่อรัสเซียจ่ายค่าปฏิกรรม นี่คือจุดพยายาม balance ให้เข้าใกล้กรอบกฎหมายระหว่างประเทศมากที่สุดครับ และก่อนหน้านี้คำให้ความเห็นของคริสตีนลากาดประธานธนาคารกลางยุโรปที่มองว่าข้อเสนอเวอร์ชั่นล่าสุดของ EU ในการสนับสนุนยูเครน เป็นรูปแบบที่เธอเห็นว่าใกล้เคียงกับการปฏิบัติตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศมากที่สุดเท่าที่เคยเห็น ซึ่งสะท้อนว่าฝั่งสถาบันการเงินยุโรปเองก็ระวังอย่างยิ่ง ในเรื่องบรรทัดฐานกฎหมาย และความเสี่ยงต่อระบบการเงินโลกครับ แต่ถึงยุโรปจะพยายามเดินให้ถูกกรอบ รัสเซียก็ยืนยันมุมมองตรงข้าม และธนาคารกลางรัสเซียเตือนว่า การใช้ทรัพย์สินของธนาคารกลางรัสเซียในรูปแบบใด ๆ เป็นการละเมิดหลักเอกสิทธิ์ของรัฐ พร้อมย้ำว่าจะต่อสู้ทั้งในศาลภายในประเทศ ศาลต่างประเทศ และกลไกระหว่างประเทศ รวมถึงอนุญาโตตุลาการ ซึ่งหมายความว่าต่อให้ยุโรปผ่านมติได้ เรื่องนี้อาจลากยาวเป็นสงครามคดีความหลายปีครับ และนี่นำไปสู่คำถามต่อมาสำหรับผู้ชมว่า แล้วถ้ารัสเซียตอบโต้จริง ผลกระทบจะเป็นอย่างไร ความเป็นไปได้ที่ฝ่ายรัสเซียจะใช้กลไกการยึดทรัพย์สินเอกชนของยุโรปในรัสเซีย หรือเล่นงานทรัพย์สินบางประเภทเพื่อชดเชย ซึ่งถ้าเกิดขึ้นจริง บริษัทฝั่งยุโรปที่ยังมีการดำเนินงานหรือมีสินทรัพย์ในรัสเซีย จะเผชิญความเสี่ยงเพิ่มขึ้นทันที และนี่คือสาเหตุที่เบลเยียมและ Euroclear ต้องการหลักประกันจากประเทศสมาชิกทั้งกลุ่ม ไม่ใช่ให้ประเทศเจ้าที่ตั้งรับความเสี่ยงลำพังครับ
กลับมาที่สาระใหญ่ของข่าววันนี้คือ การปลดล็อกเงินกู้ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน ล้านยูโร ถ้าทำได้จริงจะเปลี่ยนเกมอย่างไร หนึ่ง. มันทำให้ยูเครนมีความแน่นอนของงบประมาณไปจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด ในระดับที่สูงกว่าเดิม เพราะไม่ต้องลุ้นทุกไตรมาสว่าจะมีเงินช่วยเหลือพอหรือไม่ สอง. มันลดแรงกดดันให้ผู้นำยุโรปต้องเจรจาแพ็กเกจช่วยเหลือใหม่บ่อยๆ ซึ่งทุกครั้งจะถูกดึงเข้าสู่การเมืองภายในของแต่ละประเทศ สาม. มันทำให้รัสเซียรับรู้ว่า เวลาของการหวังให้ฝ่ายตะวันตกล้าอาจไม่ทำงานง่ายๆ เพราะยุโรปกำลังสร้างสถาปัตยกรรมการเงินให้ความช่วยเหลือเดินต่ออัตโนมัติขึ้นครับ แต่ก็มีความเสี่ยงที่ต้องพูดตรงๆ คือ เมื่อยุโรปผูกทรัพย์สินรัสเซียเข้ากับเงินช่วยเหลือยูเครนมากขึ้น ทรัพย์สินนี้ก็กลายเป็นศูนย์กลางความขัดแย้งในอีกระดับหนึ่ง และการต่อรองสันติภาพในอนาคตอาจซับซ้อนขึ้น เช่น ฝ่ายหนึ่งอาจเสนอคืนทรัพย์สินบางส่วน แลกกับเงื่อนไขทางการเมืองหรือดินแดน หรืออีกฝ่ายหนึ่งอาจยืนยันว่าจะไม่คืนจนกว่าจะมีการชดใช้ความเสียหาย ซึ่งสุดท้ายทรัพย์สินก้อนนี้อาจกลายเป็นไพ่ใบใหญ่ที่ชี้ขาดโครงสร้างสันติภาพหลังสงคราม และนักการทูตยุโรปเห็นว่าการคงการควบคุมทรัพย์สินไว้ เป็นเรื่องของอำนาจต่อรองในการเจรจาสันติภาพโดยตรงครับ นอกจากนี้ยังมีมุมทางเทคนิคที่คนทั่วไปอาจไม่ค่อยได้ยินคือ การเปลี่ยนระบบจากต่ออายุทุก หก เดือน ไปเป็นแช่แข็งระยะยาว ช่วยอะไรในเชิงการเงิน คำตอบคือมันทำให้ผู้ที่ปล่อยกู้หรือผู้ที่เกี่ยวข้อง สามารถประเมินความเสี่ยงได้ชัดขึ้น เพราะถ้าทุก หก เดือนต้องต่ออายุ ความเสี่ยงเชิงนโยบายจะสูงมาก ราคาความเสี่ยงก็สูง เงินกู้ก็แพง หรือบางครั้งทำไม่ได้เลย แต่ถ้าทำให้แช่แข็งระยะยาวได้ ตลาดและสถาบันต่างๆ จะเห็นว่าหลักประกันไม่หายกลางทาง โครงสร้างเงินกู้ก็มีความเป็นไปได้จริงมากขึ้นครับ อย่างไรก็ตามถึงจะตัดความเสี่ยงจากการวีโต้ได้ แต่ยังเหลือโจทย์ใหญ่คือ หลักประกันให้เบลเยียม และความเสี่ยงการฟ้องร้องของรัสเซีย เพราะถ้าในอนาคตมาตรการคว่ำบาตรถูกยกเลิกด้วยเหตุผลทางการเมือง แล้วเงินได้ถูกปล่อยกู้ไปแล้ว ใครจะรับผิดชอบการคืนเงิน